สวัสดีครับวันนี้เกม Line Ranger นะครับก็มาอยู่ในโคลาโบรอบเดือนมิถุนายนนะครับอ่าเป็นเรื่องศึกตำนานเจ็ดอัศวินนะครับอามาดูในส่วนของตัวละครใหม่ๆเนี่ยมามีตัวไหนบ้างครับก็มาห้าตัวนะ อ่าในส่วนของอยู่ในกาช่าสี่ตัวนะครับแล้วก็ stage พิเศษอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ามาดูตัวแรกนะครับก็จะเป็นบาปแห่งโทสะอ่าเมริโอดัสนะครับอ่ามาดูความสามารถนะอ่าความสามารถตัวนี้ ก็เหมือนกับซากุระนะครับถ้าติดตั้งโคลาโบเนี่ยตัวโคลาโบศึกตำนานเจ็ดอัศวินเนี่ย เพิ่มสองตัวก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะครับเป็นสองเท่าสูงสุดห้าเท่านะถ้าติดตั้งห้าตัวก็จะเป็นห้าเท่านะครับ ในส่วนของความสามารถให้เตอให้ hyper ก็ฟื้นพลังนะครับ ลิ้นพันนิดนึงก็ขออภัยนะครับ อันนี้ เมื่อ Ranger เข้าข่ายจะพ่ายแพ้ก็มีโอกาสสูงที่จะฟื้นพลังนะครับ อ่ะก็ฟื้นพลังใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อใช้ความสามารถนี้แล้วก็จะไม่สามารถใช้ซ้ำได้อีกนะครับก็ใช้ได้หนึ่งครั้งนะในส่วนของ skill หนึ่งนะครับอันนี้ Full Counter อันนี้สร้างความเสียหายด้านลบให้แก่ศัตรูนะครับยกเลิกภาวะ ยกเลิกภาวะอมตะทำให้ตัวศัตรูชะงักสามวิสร้างความเสียหายยี่สิบเท่านะครับ มาดูในส่วนของ skill ที่สองนะครับอันนี้ เพลิงนรกสร้างความเสียหายด้านบวกให้แก่ศัตรูเอ้ย ด้านบวกให้แก่พรรคพวกนะครับ เพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มอัตราการหลบทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการต้านทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาเจ็ดวิ อ่ะมาดูในส่วนของตัวที่สองนิดนึง เจ้าหญิงอลิซาเบธ อ่ะเจ้าหญิงลีโอนิดอลิซาเบธนะครับอ่ะ อันนี้เป็นธาตุน้ำนะสายไหวพริบ อ่า skill ความสามารถก็เหมือนกับตัวที่ผ่านมานะครับเหมือนกันทุกอย่างนะ อ่ะมาดูในส่วนของ skill หนึ่งนะครับอันนี้งานบริกรนะอันนี้สร้างความเสียหายด้านลบให้แก่ศัตรูนะครับสร้างความเสียหายสาม สามเท่านะเป็นเวลาห้าวิ ลดอัตราความแม่นยำของศัตรูแล้วก็ลดความพลังโจมตีของศัตรูเป็นเวลา บาสิบวิอันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะอันนี้อ่านกลับไปกลับมานิดนึงนะก็ขออภัยนะครับ ในส่วนของ skill ที่สองนะครับอันนี้เวทรักษาอันทรงพลังนะก็ สร้าง ผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกนะครับ ก็ฟื้นฟูเลือดนี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีสามเท่านะครับเป็นเวลาเจ็ดวิในส่วนของการฟื้นฟูก็ฟื้นฟูหนึ่งครั้งนะครับก็เพิ่มเลือดขึ้นมาหนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็เพิ่มเต็มนะครับถ้ามีอลิติกิเข้ามาก็โอเคนะเพิ่มเลือดทีนี้ยิกๆนะฮะ อ่ะมาดูในส่วนของตัวที่สาม อันนี้บาปแห่งความเกียจคร้านคริงนะครับเป็นธาตุไฟ อันนี้สายไหวพริบ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูจุดยืนกันหน่อยผมลืมดูจุดยืนทั้ง สามสี่ ตัวเลยนะ อ่ะก็ไว้รีวิวทีหลังแล้วกันนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของ อ่า skill ที่หนึ่งนะครับอันนี้ใช้หอกโจมตีศัตรูสร้างความเสียหายสามอ่าสามสิบเท่านะก็ถือว่า damage โอเคนะครับลดอัตราการทักษะของศัตรูในพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรูเหมือนกันนะครับ อ่า skill ที่สองนะครับ อันนี้ Sunflower นะก็ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูแล้วก็ห้ามศัตรูใช้ทักษะเป็นเวลาหกวินะครับอันนี้มีการอัญเชิญ ต้นไม้ยักษ์นะครับดอกไม้ยักษ์ ภูมิคุ้มกันก็พายุนะครับพายุคานาโดเป็นเวลาเจ็ดวินะ ตัวนี้มันขึ้นมาอยู่นานเจ็ดวิมันก็เหมือนกับตัวโคนี่ลากเป็ดแล้วก็ตัวลิงคัดนะครับเสกต้นมะพร้าวขึ้นมากันพายุนะครับ อ่ะไปดูตัวที่สี่นิดนึงเอาค้างอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอา เข้าไหนอีก มีค้างด้วย อ่ะโอเคไปดูตัวที่สี่นะครับ อ่ะตัวนี้ก็น่าสนใจนะ บาปแห่งริษยาดิอาเน่นะครับ อันนี้หินกระหน่ำนะอันนี้สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้แก่ศัตรูนะครับสร้าง damage ยี่สิบเท่ากระเด็นถอยหลังแล้วก็เคลื่อนย้าย Ranger ศัตรูลงไปแนวหลังนะครับ มันก็เหมือนกับ คุ้นๆกับ เหมือนมาร์เดอร์แบ็กนะ แล้วก็ตัวอะไรอะตัวกวนอูนะครับ แต่ว่าตัวนี้มีกระเด็นถอยหลังนะก็น่าสนใจนะครับแต่ถ้ามีทารุมาตะนะโหโคตรโกงครับตัวนี้ อ่ะ skill หนึ่งน่าสนใจนะแต่ว่าในส่วนของ skill สองผมก็มองว่าเป็น ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับอันนี้เพิ่มอัตราหลบหลีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันกายภาพแล้วก็ป้องกันเวท สองหมื่นแปดพัน นะครับเป็นเวลาเจ็ดวิ อ่ะมาดูในส่วนของตัวฟรีนะครับบาปแห่งความโลภบันเป็นธาตุไม้นะครับอ่า อ่าเป็นสายว่องไวนะ อ่ะตัวนี้ความสามารถก็เหมือนกับทุกตัวนะครับแต่ว่าความสามารถ hyper เนี่ยแตกต่างจากเพื่อนนิดนึงนะดูดซับการโจมตีของไหวพริบนะครับอ่ะตัวนี้ ถ้าเป็นเจอสายไหวพริบเนี่ยมันก็จะเพิ่มพลังกายป้องกันกายพลังป้องกันเวทอ่าแล้วก็ตั้ง skill นะ อ่ามาดูในส่วนของ skill หนึ่งนะครับตัวนี้ สังหารสิ้นซากนะนี้สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้ศัตรูนะครับ สร้าง damage ยี่สิบเท่านะครับแล้วก็ลด ป้องกัน ป้องกันกายภาพของศัตรู สองหมื่น นะครับเป็นเวลาสิบวิลดอัตราการหลบหลีกของศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวิ มาดูในส่วนของ skill สองนะครับ อันนี้ถ้าเล่นใน stage event น่าสนใจนะก็คือมันเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะ buff หน้าป้อมนะ คือ skill สองเนี่ย อ่ะโอเคไปเปิดกันนิดนึงนะครับ อ่ะเขาพูดมาตั้งเยอะเลย อ่ะก็ไปเปิดกัน โอ้โห ตัวแต่ว่าตัวอยากได้อยากได้ไอตัวสีเหลืองเนี่ย ลืมชื่อละ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ฮะ เมริโอดัสนะครับ นี่ก็ค่อนข้างครบนะ มีสตันทะลุมาตะสามวินะครับ แล้วก็ มีอะไรอะไรอันนึงอ่ะ เพิ่ม buff นะครับ นี่มี buff นี่ก็น่าสนใจนะ buff ลดทักษะแล้วก็ต้านทักษะด้วย คือเอาตัวนี้นะครับ กดใช้ตั๋วไปห้าครั้งนะครับ ยกเลิกไปสี่ครั้ง กดไป <coughs> มา มาที่เหอะ อ่า ในรอบนี้ผมก็จะเปิดในแต่ในส่วนของ ไอ ดี ละ ไอ ดี รองนะ ไอ ดี หลักก็ยังไม่ได้เปิดฮะ โอ้โห บาวเตียวอุ๋ย อ่ะ ยกเลิกไปเก้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไป มาเหอะ ดูละ อึ๊บ โอ้โห หมูป่า เออ มาครับ สามร้อยเพชรละ มันต้องถึงเวลาละ อ่ะ ยกเลิก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไป อือหือ มันต้องมาสักตัวแล้ว ส่วน ไอ ดี หลักนี่ผมจะเก็บไว้เปิดเกียร์อย่างเดียวนะ คือขาดเกียร์อย่างมากอะ่ะ อึ๊บ โอ้โห ปรมาจารย์ดัมปี้ อือหือ ลีโอนาร์ด เจ็ดดาวมาทำไมเนี่ย มา โอ้โห อัศวินชั้นต้น อัศวินเหมือนกันนะครับ ของเขาศึกอัศวินตำนานเราอัศวินชั้นต้น ไป โอ้โห เจ็ดดาวมา อือหือ เจม เจมในตำนาน เอ้ย ก็ในตำนานเหมือนกันนะ โอ้โห แกะเจ้าสำราญ โอ้โห อือหือ จบครับ จบ จบแล้วก็เจ็บด้วย อ่ะ ในส่วนของรอบนี้เกียร์นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นมี มีรถแร่ มีรถแร่ทั้งสามชิ้นนะ เกียร์เจ็ดดาวนะ ที่เข้าที่ผม อ่า ดูนะ อ่า เน็กไทอะไรพวกเนี้ย เจ็ดดาวเนี่ย มีรถแร่หมดนะครับ ก็จะไปเปิดสักสองครั้งแล้วกันนะ คือเปิดให้หมดไปเลย ไม่ต้องลุ้นอะไรละ ไป ตรงรุด ฮึบ โอ้โห เขียนปลายมาละ คือมันไม่ใช่อ่ะ <laughs> เฮ้ย มา ลุ้นเผื่อได้นะครับ ยกเลิกไปเก้าครั้ง เพื่อความสบายใจของตัวเรา แล้วก็ทำให้ผู้ชมรำคาญไป <laughs> กดไป หนึ่งสองสามโอ้โห เห็นเท้านี่มาก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นค้อนละ อ้าว ของเตียวอุ๋ยนะ แต่มันก็ยังไม่ได้ใช้ มันเก่าเกินอ่ะ เฮ้ย ก็เศร้าไปนะครับ ก็ไม่ได้อะไรนะ คือเปิดเกียร์ก็ไม่ได้ คือมันต้องแบบ เปิดยังไง มันเปิดแบบการันตีถึงจะมีโอกาสได้กว่านะ คือผมจะเก็บ ไอ ดี หลักเนี่ยมาเปิดตัวนี้ครับ ก็คือรอให้มันได้ เจ็ดพัน เจ็ดพัน รูบี้นะครับ ตอนนี้มี สองพันสี่ร้อย ขาดอีก โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย สี่พันหกร้อย นะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็เก็บประมาณอีกสามเดือนก็คงได้อะ ก็มาเปิด ไอ ดี รองไปก่อนนะครับ รอบนี้อยากเปิดได้นะ ไอ ดี หลัก แต่ว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า เกียร์ขาดเยอะนะครับ อ่า มีตัวตอนนี้มันก็น่าจะอยู่ที่ อย่างน้อยถ้ามีคนอื่นมีตัวโหดมาเรื่อยเนี่ย ผมก็จะอยู่ที่ Master สามได้สบายๆอยู่นะ ในส่วนของ ไอ ดี รองนะครับ เอ้ย ไอ ดี หลักพูดผิด อ่ะ มาดู ไอ ดี รองนิดนึง พี วี พี สักสองครั้งนะครับ โอ้โห ไม่ค่อยได้ตีเลย อ่ะ ก็ ก็ชนะเรื่อยๆนะ นี่ ก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับ อ่ะ สู้ไปคนนกยังอย่างเยอะเลย อ่ะ ขออนุญาตตีคนไทยแล้วกันนะครับ เก็บคะแนนโบนัสขึ้นไปก่อนแล้วกันตอนนี้ อ่ะ ลุย อ่ะ ออโต้ไปแล้วกันนะครับ เน้นให้ อ่า ศัตรูชะงักในการปล่อยตัวนะครับ ตอนนี้ อ่ะ ปล่อยไป อ่ะ เน้นโคนี่มาให้สึไปนะครับ นี่ อ่ะ ลิงคัดอีกตัว นี่ลิงคัดไปกี่ตัวแล้วเนี่ย อ่ะ กดไป อ่ะ เสกมะพร้าวมาอันนึง โอเค ส่วนใหญ่ผมจะตีวันละหนึ่งครั้งนั่นก็คือทำ quest นะครับ อ่ะ ไปทีมต่อไป โอ้โห คนไทยเยอะเลย ขอ ขออนุญาตตีนะครับ จะได้มันไม่อยากเรียมัน มันไม่ได้โบนัสคะแนน เพราะว่าไม่ได้ตีทั้งอาทิตย์เลยนะ พรุ่งนี้วันเสาร์ก็ปิดเลกแล้วครับ ยังอยู่เพชรสองอยู่เลย อ่ะ ออโต้ไปแล้วกันนะครับ ปล่อยไป อ่ะ นี่ไฟรัวครับจังหวะนี้ อ่ะฝั่งตรงข้ามก็จะมีปัญหาในการปล่อยตัวนะครับ นี่ เราขัดขวางระยะ ขัดขวางการสร้างกองทัพนะครับ ก็ความสามารถเอามาคอมโบกันเลย ใช้สามตัวนะครับ อ่ะปล่อยไป อ่ะโอเค อ่ะขออีกรอบแล้วกันนะครับ ตอนนี้เจอทีมไหนตีหมดนะครับ ไม่รีครับ ไป โอเคลุยต่อ โอ้ยบาวชินจิ เห็นแล้วอยากได้อะ อ่ะ ออโต้ดีกว่า เฮ้ย เหมือนจะ หนักอยู่นะ คือหนักข้างบนนี่แหละ อ่ะ ข้างบนก็ไม่มีปัญหามั้งเนี่ย อ่ะ โดนสอยนะฮะ โอ้โห บอสจระเข้เราได้มาเพียบเลย โอเค ก็ชนะไปนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ไอเทมก็เพิ่มคะแนนโบนัสมาด้วย ทีละสี่สิบแปด อันดับหนึ่ง ต้องเราต้องขึ้นประมาณ สองพันห้าร้อย แต้มนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของโคโลโบรอบนี้ ตัวที่น่าสนใจก็หลักๆเนี่ย ผม ผมชอบตัวนี้นะ นี่ครับ เจ้าตัวนี้ อ่า เมริโอดัส นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจ แต่หลักๆเลยชอบตัวนี้ที่สุดนะครับ ในส่วน อ่า ส่วนตัวผมนะ ชอบตัวนี้ที่สุด มันเป็นสายพลังด้วย ธาตุไม้นะครับ นี่ ผมคิดว่า อ่า บรรดาท็อปน่าจะใช้ตัวนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับ ว่าเขาเปิดยัง อ่ะ ดูคุณสุประดิษฐ์แล้วกันนะครับ เอ่อ ยังไม่เปิดนะ เขาก็ไปเก็บใน stage อี stage พิเศษมานะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เปิดแล้วไม่ได้อะไรเลย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ